แต่อันนี้
สวัสดีทุกคนครับวันนี้เนี่ยพามาดู ที่แรกผมนึกว่าต้นหงอนไก่นะครับเนี่ยต้นออกแบบนี้
ผักโขมแดง
ไปไปมามาเจ้าของบอกว่าอ๋อมันเป็นผักขมแดงนะครับ จริง ๆ ผักขมเราจะเห็นเป็นสีเขียวๆนะครับ แต่นี่ ที่แรกผมเห็นผมคิดว่าน่าจะเป็นหงอนไก่แต่ไม่ใช่เป็นผักขมครับ สามารถที่จะแบบเก็บกินได้ แล้วก็สรรพคุณทางยาก็มีด้วย ในเรื่องของวิตามินอะไรต่างๆก็เยอะนะครับ ประมาณนี้ประโยชน์เยอะเลยนะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นเลย นี่ครับอยู่ที่ สวนของพี่สมชายนะครับ นี่ครับ โอ้โหสุดยอดเลยครับ นี่ครับ เป็นไม้ประดับได้ด้วยนะครับ นี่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  เป็นแบบนี้ครับนี่ครับแม่กำลังหักเข้าไป นี่ได้แล้วนะครับ เมล็ดมัน นี่ครับเมล็ดพันธุ์ผักขมแดงครับสรรพคุณทางยาก็มีนะครับ แล้วก็ในเรื่องของประโยชน์ นะครับ ในเรื่องของการที่จะปลูกเป็นพืชสวยงามก็ได้ครับ นี่ครับนี่ต้นมันเล็กๆนะครับ พืชบางครั้งถ้าเกิดว่าเรา จะไปซื้อแต่ต้นพันธุ์ที่มันเป็นของต่างประเทศที่เอามาปลูกที่สวยงามๆแต่เราก็ลืมมองไปว่าพืชของเราก็ยังคงมีเหมือนกันนะครับ ในลักษณะภูมิประเทศที่เรียกว่าเป็นประเทศไทยนี่ผักขมนะครับเนี่ย ผักขมเนี่ยครับยอดมันใช่เลยนี่เด็ดเอาไป ทำเป็นผักกินกับน้ำพริกประมาณนี้ครับ สวยงามด้วยนะครับนี่ครับตามที่เห็น สีสันสวยงามครับผม นี่พาทุกคนได้มาดูกันผักขมแดงครับผม <laughs> ที่แรกผมนึกว่าหงอนไก่ซะงั้น พอมาเห็นเจ้าของท่านบอกว่าอ๋อมันเป็นผักขมนี่นะครับ เป็นแบบนี้เลย ก็เพิ่งจะเคยเห็นเหมือนกัน นี่เลยนะครับ ผักขมแดงปลูกคู่กับ ดอกดาวเรืองเห็นไหมครับ นี่เลยผักสมุนไพร นะครับสวนของพี่สมชายนี่มีหลายๆอย่างครับ หลากหลายนานาพันธุ์ นี่แหละนะครับ โอเคกันเลยทีเดียวนะครับ หลายคลิปเลยครับวันนี้ที่จะ นำเสนอให้กับหลายๆท่านได้ชมกันนะครับ หลายๆคนก็มาดูมาเยี่ยมชมกันแล้วเป็นแหล่งศึกษาเรียนรู้กันแล้วนะครับ ถึงแม้เส้นทางจะเข้าลำบากแต่พอมาถึงแล้ว เห็นก็รู้สึกว่ามีคุณค่า นะครับ ที่เราได้มาดูอย่างน้อยๆก็จะเป็นความรู้แล้วก็ เป็นข้อมูลในการที่เราจะไปปรับประยุกต์ในการทำสวนเกษตรผสมผสานเห็นไหมครับนี่ข้างล่างก็จะเป็นแตงไทย เยอะแยะมากมาย
ก็
โอเคกันเลยครับ
หมอนงมองลึกเหมือนผมแต่คน